คนไทยมักจะถูกสบประมาทว่าเป็นคนที่ไร้วินัยที่สำคัญเลยไม่มีวินัยในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ขอแค่คุณทำในสิ่งสิ่งนี้แล้วมันจะแก้วินัยในการเงินของตัวคุณเองได้อย่างแน่นอนครับถ้าวันนี้เราพูดถึงเรื่องของวินัยในการเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยคนไทยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ไร้ระเบียบไร้วินัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันเกิดจากการปลูกฝังในครอบครัวหรือว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตในทุกๆวันด้วยเช่นเดียวกันแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณจะสร้างวินัยในการเงินเนี่ยมันง่ายมากๆซึ่งคุณเคยเรียนตั้งแต่ในสมัยประถมหรือว่าแบบตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเลยด้วยซ้ำนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างวินัยในการเงินนั่นคือคุณเริ่มต้นจากการจดบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเองนะครับถ้าคุณสามารถจดบันทึกรายรับรายจ่ายในชีวิตของคุณได้ผมบอกเลยครับว่าคุณจะสามารถเห็นตัวเลขทางการเงินของคุณได้ว่าเงินเข้าของคุณเท่าไหร่เงินที่ออกของคุณเท่าไหร่และผมบอกเลยเริ่มต้นจากจุดจุดนี้แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนที่สำคัญครับคุณจะเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่ามีวินัยทางการเงินอย่างแน่นอนแล้ววันนี้คุณจดบันทึกรายรับรายจ่ายในชีวิตแล้วหรือยังถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านการกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับและกดติดตามกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจากปัญหาที่ผมเล่าในคลิปนี้เนี่ยมันเลยเป็นที่มาครับที่ทำให้ผมตัดสินใจครับว่าผมอยากจะทำโปรแกรมหนึ่งครับที่จะช่วยให้คุณครับสามารถสร้างวินัยโดยเฉพาะยิ่งวินัยในด้านการเงินนั่นเองนะครับและผมบอกเลยครับว่าถ้าใครที่ผ่านโปรแกรมนี้ครับเพียงแค่ 30 วันเท่านั้นนะครับมันจะสามารถทำให้คุณครับเปลี่ยนนิสัยของคุณเปลี่ยนตัวคุณเองให้กลายเป็นคนที่รักเงินและดึงดูดเงินตลอดไปอย่างแน่นอนครับใครที่สนใจครับสามารถเข้ามาลุยในโปรแกรมที่ผมพูดถึงนะครับนั่นคือ 30 วันปั้นคนรักเงินนั่นเองนะครับถ้าอยากทราบรายละเอียดหรือสนใจในคลาสนี้สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับและพิเศษครับ 25 ที่นั่งแรกเท่านั้นจะมีดีลพิเศษให้ด้วยเช่นเดียวกันรีบทักเข้ามากันเลยนะครับแล้วไว้เจอกันครับ